บาท นะครับก็เข้าปฏิบัติการเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับชุดเจ้าหน้าที่สืบสวนของสภ.บางแม่นางนะครับร่วมกับสืบสวนของภาคนะครับเข้าตรวจค้น ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ สามจังหวัดนะครับสมุทรปราการหนึ่งจุดขอนแก่นสามจุด นะครับอุบลหนึ่งจุดนะครับจับผู้ต้องหาทั้งหมดได้สี่คน นะครับตอนนี้จับกุมในคดีนะครับ แล้วก็จะขยาย ผล จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับในส่วนของทรัพย์สินที่ยึดได้ นะครับเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทเศษ นะครับรถยนต์ห้าคันนะครับเป็นซ้ายมือผมนะครับแล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์ มือถืออีกสิบแปดเครื่องนะครับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับแล้วที่สำคัญคือมีบัญชีเงินฝากยี่สิบแปดเล่ม นะครับยี่สิบแปดเล่มแล้วก็ เอ ที เอ็ม ยี่สิบสองใบ นะครับซึ่งทั้งบัญชีแล้วก็ เอ ที เอ็ม นี้เราจะตรวจสอบ เพื่อหาโครงข่ายในเรื่องการเปิดบัญชีม้า เครือข่ายที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดทั้งหมดสามสิบห้าล้านบาท นะครับเป็นปฏิบัติการของสสภ.บางแม่นาง นะครับตำรวจภูธรนนทบุรีซึ่งนโยบายนี้ ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับซึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จะกวดขัน จับกุม อย่างต่อเนื่องต่อไปก็ฝากทางพี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะถ้ามี ลักษณะ การ เล่นหรือชักชวนให้เล่นลักษณะนี้ขอให้ แจ้งมาทางหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับทุกสภ.นะครับพร้อมปฏิบัตินะครับเพื่อเป็นป้องกันภัยที่อาจจะเกิดมาหรือว่าอาจจะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับก็นำเรียนเพื่อสื่อมวลชนเพื่อทราบครับ มีอะไรถามไหมครับ ผู้กำกับมีไหม ต้นมีนะ โอเคครับตรงนี้เดี๋ยวส่วนภาคก็จะจัดพนักงานสวนแล้วก็ จับกุมเครือข่ายที่อยู่ในเกี่ยวข้องนะครับก็ให้ถึงเร็วที่สุด นะครับเพื่อหาขบวนการนะครับตามยึดทรัพย์ตามมาตรการฟอกเงินตามมาตรการ ต่างๆนะเพื่อยึดทรัพย์เพื่อ อาจจะมีการเฉลี่ยคืนอาจจะมีบัญชีที่เกี่ยวโยงการฉ้อโกงออนไลน์นะครับจะได้มีผลในการเฉลี่ยคืนกับผู้เสียหายที่อาจถูกลงมาในบัญชีเหล่านี้บัญชีเหล่านี้จะไปตรวจสอบทั้งหมด นะครับขอบคุณสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ
ผู้บัญชาการครับขอแจ้งครับ ปัจจุบันเนี่ยครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ระบาดอยู่ในเมืองไทยครับทางกองทัพภาคหนึ่งครับมีนโยบายปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงในพื้นที่ทัพภาคหนึ่งบ้างครับ
กองบัญชาการภาคหนึ่งนะครับ นะครับในส่วนกองบัญชาการ ภาคหนึ่งนะครับแต่เดิมเนี่ย เรามีศูนย์แจ้งอยู่แล้วนะครับอยู่ที่พจวนนทบุรี นะครับ ก็รับเป็นศูนย์กลางในการรับแจ้ง ทุกศูนย์ ทุกเรื่องที่เข้ามานะครับ อย่างที่เป็นข่าวที่สภ.รัตนทิเบศนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนรับแจ้งอันนี้ทุกเรื่องเอามารวมอยู่ที่ นนทบุรีนะครับดำเนินการส่วนสภ.ต่างๆก็รับแจ้งเหมือนกันงั้นทุกเรื่องจะถูก ดำเนินการทั้งหมดอย่างนั้นปัญหาที่เข้ามาเนี่ยจะให้ท่านรอง อรรถพลนะครับเป็นคนในการรันนิ่งทุกปัญหาจะรับการแก้ไขเรามีตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ในเรื่องของการฉ้อโกงออนไลน์เรียบร้อยครับ
โอเคครับคุณครับ ขอบคุณมากผู้กับเดินต่อนะ
นายตำรวจที่ฐานแล้ว
นี่ ขอบคุณมาก นะเยี่ยม ไอ้ต้นดูด้วย นะขอบคุณทุกคนครับ ลองท่านท่านผู้ใหญ่ ครับการดูแล บางทีให้บัญชีที่มันโยงอ่ะบัญชีม้าโยง เกี่ยวใครปุ๊บ เออจะได้มาเฉลี่ยครับ เอาที่เกี่ยวให้หมดอ่ะ บัญชีมันกี่เล่มมายี่สิบสองเล่ม เกี่ยวปุ๊บเอามาแล้ว มี ข้อมูลตอบเป็นเหตุเป็นผลให้เราได้นะ เฉลี่ยให้พี่น้องที่เขาเดือดร้อนจริงๆภาคหนึ่งเยอะการพนันไอ้เนี่ยออนไลน์เขาโกงออนไลน์ คนครับ นะ ความจริงเขาเอาประชาสัมพันธ์ไปเยอะไม่น่าจะหลอกได้ โดนไหมนักข่าวเนี่ย
จะเหลือเหรอ
จะมีอะไรให้หลอก ไม่ใช่บางทีมันเล็กๆน้อยๆที่ของออนไลน์ ของเล็ก เสื้อยังเอา โอ้ยเก่งเอา เก่งยังเอา เก่งดีตัวเก่งดี ตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวย้ายมาภาคหนึ่งแล้ว
แล้ว ดีดีก็นั่นเลยดิ
อันนี้เป็นการแถลงข่าวของ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายลงพื้นที่ปฏิบัติการ อันนี้เป็นผู้ต้องหานะครับ ผู้ต้องหาก็จะมี มีเจ้าของคุณเชอรี่ คุณโจหุ้นส่วน คุณเบิร์ตหุ้นส่วน คุณฟิลฝากถอน คุณบอยฝากถอน คุณนายบัญชีม้านะครับ จากการตรวจยึดทรัพย์สิน มีมูลค่ารวมกว่า สามสิบสี่ล้านเก้าแสนสามหมื่นบาทนะครับ
ไม่รู้เป็นไงไม่สนอะไรก่อนที่จะตายทำไม วันนี้ยัง